All the time with my soul is tormented by
มินแลนด์ Channel
ตอนที่ 64 สวัสดีค่ะลุงหวัง ไม่หนิงพูดนะคะ หนูมีเรื่องอยากจะขอให้คุณลุงช่วยค่ะ คุณลุงช่วยหาเบอร์ให้หนูหน่อยจะได้ไหม หนูอยากได้เบอร์เลขท้าย6ตัวเป็นเลข8หรือเลข9ไม่ทราบว่าคุณลุงพอมีเหลือบ้างไหม มีเหรือคะ เยี่ยมไปเลย ถ้างั้นหนูขอ4เบอร์ได้ไหม ให้หนู5เลยเหรอคะ ขอบคุณมากนะคะ วันหลังหนูจะพาไปเลี้ยงข้าวค่ะ โอ้ตอนนี้หนูอยู่ที่ถนนคนเดินค่ะ และตอนนี้ก็ยังอยู่บนถนนเลย ได้ค่ะ งั้นหนูจะแวะไปเอาตอน 5:30 นะคะคุณลุง หลิงหยุนครุ่นคิด ขณะที่เอนกายฟังเสี่ยวเม่ยหนิงคุยโทรศัพท์อยู่ในรถเฟอร์รารี่สีแดง เขามองเสี่ยวเม่ยหนิงด้วยรอยยิ้มที่มีเลศใน ไม่ว่าโลกไหนๆก็มีคนที่พยายามใช้อำนาจความสัมพันธ์และเส้นสาย เพื่อสร้างโอกาสที่ดีที่สุดและหาผลประโยชน์ให้กับตัวเอง เพื่อให้ตนได้สิ่งที่ดีที่สุดก่อนผู้อื่น ทางเมิ่งที่ชอบทำตัวราวกับคนใหญ่คนโตในโรงเรียนนั้น แต่เขากลับได้เบอร์โทรศัพท์ที่ลงท้ายด้วย8เพียงแค่4ตัว ในขณะที่เสี่ยวเม่ยหนิงกลับสามารถหาได้มากกว่าการโทรศัพท์เพียงครั้งเดียว แสดงว่าสถานะครอบครัวของเธอนั้นคงต้องไม่ธรรมดา และไม่อาจประมาทได้อย่างแน่นอน ถ้าเป็นเช่นนั้นจริงๆ และระดับหัวมังกรที่มีอำนาจสูงสุดอย่างผู้โสเสี่ยวล่ะ หลิงหยุนเริ่มรู้สึกสนใจภูมิหลังของผู้โสเสี่ยวมากขึ้น หลังจากที่คุยโทรศัพท์เสร็จเรียบร้อย เสี่ยวไม่หนิงก็เดินยิ้มกิ่มอวดขาเรียวยาวขาวสวยคู่นั้น เข้ามาหาหลิงหยุน เมื่อมาถึงก็ตรงเข้ามาโอบแขนของหลิงหยุนไว้ด้วยแสงทั้งสองข้างของเธอ โดยไม่สนว่าหน้าอกที่สุกงอมเป็นสาวแล้วของเธอจะกำลังแนบอยู่บนแขนของเขาหรือไม่ จากนั้นก็ลากหลิงหยุนเข้าไปในร้าน ภารกิจเสร็จแล้ว ตอนนี้ก็ได้เวลาช้อปปิ้งของจริงแล้ว เสี่ยวไม่หนิงร้องออกมาอย่างดีใจ ในเวลานี้เป็นเวลาที่เสี่ยวไม่หนิงอารมณ์ดีที่สุด ไม่เพียงแค่การป่วยที่ปู่ที่รักมากที่สุดได้ทุเลาลงแล้ว แต่วันนี้เธอยังได้ช่วยชีวิตชายชราไว้อีกด้วย ยิ่งไปกว่านั้น เธอก็ยังมีแผนการที่จำกัดหลี่จิ้งเฉิงไม่ให้มารบกวนเธอได้อีกแล้ว สาวน้อยจึงมีความสุขอย่างมาก มากเสียจนเธอเผลอฮัมเพลงออกมา เมื่อทั้งคู่เข้าไปในศูนย์การค้า เสี่ยวไม่หนิงก็ไม่ได้แตกจากปลาในมหาสมุทรหรือผึ้งที่ได้กลิ่นน้ำหวาน เธอวิ่งเข้าไปร้านเสื้อผ้าแบรนด์เนมทุกร้าน เข้าร้านนี้ออกร้านนั้น และลองเสื้อผ้าทุกตัวที่สะดุดตาเธอ หลิงหยุดที่รักแต่ว่าชุดกี่เพ้าสีแดงนี่เป็นยังไงบ้าง มันไม่โป๊ไปหน่อยเหรอ คอด้านหน้ามันผ่าลึกเกินไป หลิงหยุนมองเสื้อผ้าสีแดงที่พันแนบอยู่รอบตัวเสี่ยวเม่ยหนิง คอเสื้อด้านหน้าลึกจนเห็นร่องอก เผยให้เห็นหน้าอกสีขาวราวกับหิมะที่ถูกรัดไว้ด้วยใต้เสื้อผ้าอย่างชัดเจน หลิงหยุนถึงกับกลืนน้ำลายดังเอื้อก แล้วกระโปรงสั้นสีขาวตัวนั้นล่ะหลิงหยุนเนื้อผ้าดีมากเลยนะ เออ มันบางเกินไปผมมองเห็นกางเกงในสีชมพูของคุณเลย ยิ่งหลินหยุนจ้องกางเกงในสีชมพูที่อยู่ใต้กระโปรงนั้นมากเท่าไหร่ จินตนาการของเขาก็ยิ่งเตลิดเปิดเปิง นี่หลิงหยุนกางเกงยีนขาสั้นนี่ทำให้ฉันดูเซ็กซี่มากไหม ก็เซ็กซี่ดี แต่ตัวนั้นสั้นกว่าที่คุณใส่อยู่อีกนะ แทบจะเห็นตูดอยู่แล้ว หยุนมองเห็นก้นของเสี่ยวเม่ยหนิงได้ถึง1 ใน 4ส่วน ในเมื่อกางเกงขาสั้นตัวนี้เห็นขนาดนี้แล้ว ยังไม่เรียกว่าขาสั้นเกินไปอีกเหรอ แต่เพียงไม่นาน หลิงหยุนก็เริ่มรู้ตัวว่าการแสดงความเห็นอย่างตรงไปตรงมานั้น ไม่มีประโยชน์อะไรเลยแม้แต่น้อย เพราะต่อให้เขาไม่ออกความเห็นอะไร เสี่ยวเม่ยหนิงก็ตั้งใจช้อปปิ้งต่อจนห้างปิดอยู่แล้ว เธอลองเสื้อผ้า และให้เขาออกความเห็นจนกระทั่ง ไม่ว่าเสี่ยวเม่ยหนิงจะลองชุดไหน เขาก็ตอบเพียงแค่3ประโยค สวยมาก ชุดนี้เหมาะกับเธอมาก เซ็กซี่ เซ็กซี่มาก รูปร่างเธอช่างไร้ที่ติ โอ้ ดูราวกับว่าเขาตัดมาเพื่อเธอโดยเฉพาะเลย ร่องอกเอวนั่นช่างเหมาะกับเธอที่สุด และนี่เป็นเพียงวิธีเดียวที่หลิงหยุนจะสามารถทำให้การช้อปปิ้งของเสี่ยวเมิ่งหนิง สิ้นสุดได้เร็วที่สุด ไหนจะมีเรื่องอื่นอีก ตอนนี้แม้แต่การไปรับหลิงหนิงยู่กลับบ้าน ยังอาจเป็นแค่เพียงแค่ความฝัน ระหว่างที่ยังคงช้อปปิ้งต่อไปนั้นหลิงหยุนสาบานกับตัวเองว่า ต่อให้เขาต้องแบกกระสอบทรายวิ่งอีก เขาก็ยังไม่มีทางมาช้อปปิ้งกับเสี่ยวเม่ยหนิงอีกแน่ขณะที่ความสุขในการช้อปปิ้งยังคงดำเนินต่อไปเรื่อยๆ ที่โรงเรียนมัธยมจิงฉูก็เพิ่งจะจบคาบเรียนที่3ของโรงเรียนในช่วงบ่าย สาวงามอย่างเกาเฉินเฉินกำลังหันหลังไปมองเก้าอี้ที่ว่างเปล่าของหลิงหยุนเป็นครั้งที่ร้อย ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความสับสน อารมณ์หลากหลายปรากฏขึ้นอยู่บนใบหน้าของเธอ ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป เริ่มจากมีความหวังจนกระทั่งถึงผิดหวัง เริ่มจากกังวลจนกลายเป็นความโกรธ เธอรู้สึกสับสนวุ่นวาย สีหน้าของเธอในยามนี้ มีทั้งความรู้สึกขุ่นเคืองใจ มีทั้งความคาดหวัง มีทั้งความกระวนกระวาย ฉันเพิ่งจะให้โน้ตสรุปกับนายไปเมื่อเช้านี้ ตกบ่ายนายก็โดดเรียนซะแล้ว เกาเฉินเฉินกรีดร้องด้วยความโมโหอยู่ในใจ สันดอนขุดง่าย แต่สันดานขุดยาก คำพูดนี้คงจะจริง หลังจากที่เปลี่ยนเป็นแค่วันเดียว นายก็กลับมาทำตัวเหมือนเดิมอีกแล้ว ชางหลิงกำลังนั่งมองเกาเฉินเฉินที่ยังคงหันหลังไปด้วยสีหน้าเศร้าหมอง เธอรู้ดีว่าเกาเฉินเฉินโกรธที่หลิงหยุนโดดเรียนในบ่ายนี้ ชางหลิงถอนหายใจก่อนจะพูดกับเกาเฉินเฉิน เฉินเฉินเลิกหันไปมองได้แล้ว บ่ายนี้หลิงหยุนคงไม่กลับมาแล้วล่ะ ถ้าเขาจะกลับมา เขาก็ต้องเข้าทางประตูหน้าห้องเธอจะคอยหันมองเก้าอี้เขาทำไมกัน เกาเฉินเฉินไม่อาจอดกลั้นความโกรธได้อีกต่อไป เขาทำให้ฉันรำคาญมากจนทนไม่ไหวอยู่แล้ว เพิ่งจะเปลี่ยนไปได้แค่วันเดียว ฉันคิดว่าเขากลับเนื้อกลับตัวแล้วเสียอีก แต่นี่เขากลับโดดเรียนเหมือนเดิมอีกแล้ว ฉันว่าเขาอาจมีเรื่องด่วนที่ต้องไปทำอย่างเช่น ชางหลิงกระซิบเบาๆอย่างเช่นอะไร เกาเฉินเฉินถามขึ้น ไม่เห็นชางหลิงไม่พูดต่อให้จบ เขากลัวว่าเธอจะมาหาเขาหลังเลิกเรียนที่ท้าไว้น่ะสิเขาก็เลยตัดสินใจไปแอบซ่อนตั้งแต่บ่าย เขานี่นะกลัวฉัน เห็นท่าทางยโสโอหังเขาเมื่อวานแล้ว เขาดูไม่เหมือนกลัวฉันเลยสักนิด เกาเฉินเฉินพูดอย่างเดือดดาลเฉินเฉินเขายโสโอหังก็เพราะว่าเขามีเรื่องกับพวกนั้นอยู่ เธอไม่เห็นเหรอสาวๆนับไม่ถ้วนเยาะเย้ยถากถางเขา แต่เขาก็ไม่เคยแม้แต่ยกกำปั้นใส่พวกเธอเลยสักครั้ง จากที่ฉันเห็นนะ หลิงหยุนคงไม่ต้องการปะทะกับพวกเธอ เขาก็แค่โดดเรียนบ่ายนี้ แต่เดี๋ยวฉันจะลองถามชางตงดู เท่าที่รู้หลิงหยุนไปซื้อของนะ เมื่อได้ยินคำว่าซื้อของเท่านั้น เกาเฉินเฉินถึงกับปี๊ดแตกอีกครั้ง ไปซื้อของงั้นเหรอ ไปซื้ออะไรตลอดทั้งบ่าย เป็นข้ออ้างมากกว่า พนันได้เลย ฉันว่าเขาคงไปร้านอินเทอร์เน็ตแน่ เกาเฉินเฉินระเบิดออกมาด้วยความโมโห ชางหลิงยังคงนิ่งเงียบ ทำเหมือนกำลังครุ่นคิดอะไรบางอย่างอยู่ ขณะเหลือบมองเกาเฉินเฉินที่กำลังโมโหอยู่ เธอถึงกับหัวเราะออกมาพร้อมกับพูดว่า เฉินเฉิน เธอไม่ต้องไปเร่งรัดหลิงหยุนขนาดนั้นก็ได้ พรุ่งนี้เป็นวันหยุด หลิงหยุนจะกลับมาเรียนอีกครั้งในวันจันทร์หน้า อีกอย่าง เธอลืมไปแล้วหรือว่า เขาให้สัญญากับหลิงหนิงยู่แล้ว ตั้งแต่อาทิตย์หน้าเป็นต้นไปเขาจะไม่โดดเรียนอีก เกาเฉินเฉินยังจำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานได้ เมื่อพวกเขาทั้งหมดออกจากภัตตาคารอาหารซาวอง หลิงหยุนได้พูดเหมือนกับว่าตัวเองต้องการจะไปซื้ออะไรบางอย่าง และเขาอาจจะโดดเรียนอีกครั้ง หลิงหนิงยู่ปฏิเสธไม่ยอมให้เขาไป จนเขาต้องให้สัญญากับเธอว่า ตั้งแต่อาทิตย์หน้าเป็นต้นไปเขาจะไม่โดดเรียนอีก หลิงหนิงยู่จึงยอมให้หลิงหยุนไป แต่การสอบจะเกิดขึ้นอีกภายใน2 เดือน ด้วยนิสัยแบบนั้นเขายังกล้าพูดว่าจะเข้ามหาวิทยาลัยจางจริงได้อีกเหรอ ตลกสิ้นดี เฉินเฉิน แต่ฉันกลับรู้สึกว่า เธอเองก็มั่นอกมั่นใจว่าหลิงหยุนจะสามารถเข้ามหาวิทยาลัยจางจริงได้ไม่ใช่เหรอ ชางหลิงตอบพร้อมกับหัวเราะคิกคัก เอาละถ้าหลิงหยุนกลับมา เธอยังต้องสั่งสอนเขาอยู่ไหม ชางหลิงถามด้วยความอยากรู้อยากเห็น ทำอย่างกับหมอนั่นกลับมาแล้วงั้นล่ะ และถ้ากลับมาจริงๆแล้วล่ะก็ ฉันจะสั่งสอนเขาแบบจัดเต็มเลยทีเดียว ไม่อย่างนั้นฉันจะเป็นหัวหน้าห้องไปทำไม เกาเฉินเฉินพูดด้วยน้ำเสียงดุดัน เกาเฉินเฉินกำลังเดือดดาลอย่างมาก และกำลังรอคอยหลิงหยุนให้กลับมา เธอจะได้จัดการกับระบายความโกรธของเธอกับเขา ณ โรงพยาบาลเฟิร์สพีเฟิลเมืองจิงฉู คุณคะ นี่เป็นห้องผู้ป่วยสูบบุหรี่ไม่ได้นะคะ หุบปาก ฉันไม่สนใจเรื่องงี่เง่าพวกนี้ อย่าให้ฉันต้องจับเธอโยนออกไปข้างนอก พยาบาลสาวหน้าแดงก่ำด้วยความโกรธและอาย หลังจากที่ถูกต่อว่าจนได้รับความอัปยศเช่นนั้น แต่เมื่อมองเข้าไปข้างในในห้อง ที่ระอุไปด้วยฮอร์โมนเพศชาย จากผู้ชายที่แข็งแรงหลายคนที่ยืนล้อมรอบผู้ป่วยอยู่ เธอจึงมั่นใจว่า ผู้ชายคนนี้คงไม่ใช่แค่พูดขู่เธอเล่นๆแน่ เธอจึงได้แต่ระงับความโกรธไว้และเดินจากไป เฮ้อ แม้แต่พยาบาลร่างบางก็ออกคำสั่งกับฉัน เวรเอ้ย กูยุนฟ้าตะโกน ความยโสโอหังของเขาดูเหมือนจะยังไม่หมด ในเวลานี้กูยุนฟ้าอารมณ์เสียเป็นอย่างมาก มากซะจนเขาสามารถมีเรื่องกับทุกคนได้ แต่ใครได้เห็นใบหน้าของกูหยุนฟ้าก็จะเข้าใจว่าเพราะอะไรเขาถึงได้อารมณ์เสียถึงเพียงนี้ ใบหน้าซีกซ้ายของเขาบวมเป่งราวกับลูกพีชในขณะที่ปากนั้นที่เพิ่งจะใส่ฟันลงไปแทนที่ฟันสามซี่ที่หลุดไป เพียงแค่สูบบุหรี่เขาก็รู้สึกเจ็บปวดอย่างมากแล้ว ในสภาพเช่นนี้ใครจะมีความสุขอยู่ได้ พี่ฟ้าและพี่จะเอายังไงกับไอ้หลิงหยุน ลู่เจิ้งเทียนถามขึ้นขณะที่กำลังสูบบุหรี่อยู่บนโซฟาในห้องพิเศษ สายตาจ้องมองกู่หยุนฟ้าอย่างระมัดระวัง ในเมื่อเหตุการณ์กลับตาลปัตรจากหน้ามือเป็นหลังมือแบบนี้ นอกจากพวกเขาเสียฟันสามซี่แล้ว ยังมีเงินอีก 9,000 หยวนที่ถูกหลิงหยุนปล้นไป หลู่เจิ้นเทียนมั่นใจว่ากู่หยุนฟ้าต้องไม่ปล่อยเรื่องนี้ไปเฉยๆแน่นอน เสียเงินนั่นเรื่องหนึ่ง แต่ทำให้พวกเขาเสียหน้านั้นเป็นเรื่องใหญ่ หากพวกเขาไม่เอาคืนหลิงหยุนแล้วล่ะก็ ชื่อเสียงที่ฉาวโฉ่ที่พวกเขาอุตส่าห์สะสมมาถึง3 ปี คงต้องถูกลบหลู่อย่างแน่นอน พี่ลู่ ทำไมพี่ไม่ไปคุยกับพ่อของพี่ให้ทางโรงเรียนสั่งให้มันออกไปล่ะ เด็กผมแดงแนะนำ อีหน้าโง่ ไล่มันออกทำไมกัน เกรดมันห่วยแตกขนาดนั้น ยังไงมันก็เข้าสอบมหาวิทยาลัยไม่ได้อยู่แล้ว อีกอย่างถ้าไล่มันออกไป พวกเราจะไปตามแก้แค้นมันได้ที่ไหนล่ะ กูหยุนฟ้าตะโกนเสียงดัง กูหยุนฟ้าหันไปทางลู่เจิ้นเทียนพร้อมกับยิ้มอย่างชั่วร้าย ไม่ต้องห่วง ฉันมีแผนอยู่ในใจแล้ว แผนแรก กรณีของไอ้หลิงหยุน เราจะไปเกณฑ์คนมามากๆ แล้วช่วยกันกระทืบมันให้เละเป็นโจ๊กไปเลย มันจะได้ไม่มีโอกาสมาเสนอหน้ากับพวกเราอีก แผนต่อไปเราไปตามหาบ้านของมัน และจัดการสร้างความวุ่นวายให้กับพวกมัน เอาให้มันไม่ต้องอยู่อย่างสงบสุขอีกเลย และแผนสุดท้าย เราจะพุ่งเป้าไปที่หลิงหนิงยู่ ใครจะไปสนว่าเธอจะเป็นดาวโรงเรียนหรืออะไร กูยุนฟ้าอธิบายแผนการที่ป่าเถื่อนของพวกมัน รอยยิ้มชั่วร้ายปรากฏอยู่บนใบหน้าของพวกมัน เมื่อได้ยินเช่นนั้น ลู่เจิ้งเทียนถึงกับขมวดคิ้วพร้อมกับถามว่า แต่หลิงหนิงยู่เป็นคนที่เสียเจิ้นเหยินทั่วทูลนะ ถ้าเราไปแตะต้องเธอเข้า แล้วคงไม่มีปัญหากับเสียเจิ้นเหยินเหรอ อีกอย่างพ่อของเสียเจิ้นเหยินก็ไปถึงรองนายกเทศมนตรี กูหยุนฟ้ามองลู่เจินเทียนด้วยสายตาเหยียดหยาม ก่อนจะอธิบายว่า สมองของนายหายไปไหนหมดแล้ว ถ้าเราเล่นงานโดยตรงไม่ได้แล้วก็อาศัยเงาแล้วสิ ถึงตอนนั้นเราก็แกล้งทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น ไม่มีหลักฐานอะไรมาพิสูจน์ แม้แต่เสียเจิ้นเหยินก็ทำอะไรไม่ได้ อีกอย่าง นายคิดว่าหลิงหนิงยู่จะไปเล่าให้เสียเจิ้นเหยินฟังอย่างนั้นเหรอ แต่ถ้าเกิดอะไรขึ้นพลาดขึ้น เราค่อยติดต่อเสียเจิ้นเหยินโดยตรง พวกเราแค่ทำเรื่องสกปรก ส่วนเสียเจิ้นเหยินก็อยู่กับผู้หญิง ฉันมั่นใจว่าเขาไม่ปฏิเสธข้อเสนอดีๆแบบนี้แน่ แต่ในฐานะที่เป็นลูกผู้อำนวยการสำนักงานการศึกษาที่เคร่งครัด หลู่เจิ้งเทียนก็อดจะกังวลไม่ได้ แต่ยังมีถังเมิ่งอีกคนและใครๆก็รู้ว่าเขาสนใจหลิงหนิงยู่อยู่ ถ้าพวกเรากล้าแตะต้องเธอ ถังเมิ่งต้องเอาพวกเราตายแน่ หลู่เจิ้งเทียนตอบ แม้ว่าพ่อของหลู่เจิ้นเทียงจะมีตำแหน่งที่สูงกว่าพ่อของถังเมิ่งที่เป็นเพียงแค่รอง แต่พ่อของถังเมิ่งก็เป็นหัวหน้าหน่วยรักษาความปลอดภัยของเมืองจิงฉู ดังนั้นหลู่เจิ้งเทียงจึงไม่สามารถที่จะมองข้ามถังเมิ่งไปได้ หากถังเมิ่งขอให้พ่อของเขาสืบสวนหาความจริง และสาวมาถึงพวกเขาทั้งคู่แล้วล่ะก็ พวกเขาคงต้องเผชิญหน้ากับผลลัพธ์ที่ไม่อาจคาดคิดได้ กู่หยุนฟ้าไม่โง่เช่นกัน ในเมื่อพ่อของกู่เฉินเฉียงมีธุรกิจโรงแรมและอสังหาริมทรัพย์อยู่ในมือ เขาจึงมีเส้นสายกับฝ่ายสังคม ดังนั้นกู่หยุนฟ้าจึงรู้ว่าหลู่เจิ้นเทียนกำลังหมายถึงอะไร เมื่อเป็นเช่นนั้น กู่ชุนฟ้าจึงทบทวนอีกครั้งก่อนจะยิ้มและพูดว่า ถ้าอย่างนั้นแล้วเว้นเรื่องหลิงหนิงยู่ไว้ก่อน แต่ให้ส่งคนบางคนไปจัดการกับอีเวนสารเลวหลิงหยุน เอาให้มันนอนหยดข้าวต้มในโรงพยาบาลจนถึงสิ้นปีเลย ดูเหมือนว่าตอนนี้หลิงหยุนมันเก่งมากขึ้น เพราะฉะนั้นให้หาชายฉกรรจ์ไปสัก30 คน ดูสิว่ามันยังเก่งอยู่อีกไหม กูหยุนฟ้ายิ้มอย่างน่ากลัว ก่อนจะทิ้งบุหรี่ลงบนพื้น ก็จบไปแล้วนะครับก็ตอนนี้ก็สรุปได้ว่า หัวหน้าห้องกำลังโกรธหลิงหยุนอย่างมากนะครับที่เขาโดดเรียนนะครับ แล้วก็พวกกูหยุนฟ้ากำลังวางแผนจัดการกับหลิงหยุนอยู่ ก็จบไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ขอบคุณผู้ฟังทุกท่านมากนะครับ